เอามาพี่น้องมามามาเอาของแปลกไปเลี้ยงครับ หูหูครับ หูหูครับพญาควายเด้อตัวนี้พญาควายครับหกพันห้าครับพี่น้องครับหกพันห้าโพนดีดีครับ พ่อพันธุ์เด้อนี่พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์นี่หูแห้งเด็กน้อยจูงเลี้ยงก็ได้นี่ บ่ฮ้องบ่งัวบ่แงะจักบาทเลยนี่ นี่กินอย่างเดียวอุ้ยพี่น้องว่าอายุจักเดือนครับ เบิ่งเขาครับพี่น้องครับจักเดือนครับ ควายแคะบ่หรือควายใหญ่นี่ครับหกพันห้าเด้อ พิกัดส่งไกลๆในเด้อพี่น้อง ถ้าไผอยากได้อีหลีไกลๆกะเสียค่าน้ำมันให้บ่าวตึ๋งเด้อตัวนี้ครับ นี่ส่งไกลๆเด้อครับ เด้อส่งไกลๆหกพันห้าเป็นตาเอาไปเลี้ยงเล่นคือหยังนี่ เบิ่งครับ เบิ่งครับ โพนดีแห้งครับ ควายเผือกครับพญาควายครับ เขาแก้วอย่างดีพุ่นนะ ฮู้ฮู้แห้ง พี่ อาบน้ำให้ผมตะเหลียวครับ อาบน้ำให้ผมตะเหลียว อืมจับได้บายได้ทุกสัดส่วน พุ่นนะ หกพันห้าครับ เบิ่งหาง หางกระดอนนะครับพี่น้องหาง ดอนสีทองอย่างดี หกพันห้าเบิ่งเอาเด้อครับ อายุจักเดือน บ่าวตึ๋งกับเบิ่งบ่เป็นคือกัน เห็นเพิ่นฮู้เป็นตาเลี้ยง ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อยนี่เอาไปเล็มหญ้าข้างเฮียนเด้อแทนเครื่องตัดหญ้า ผู้เฒ่าอาจสิใช้เครื่องตัดหญ้าบ่เป็น เอาตัวนี้ครับ แนะนำครับ เอาพญาควายของบ่าวตึ๋งนี่ครับ ไปเล็มครับ เบิ่งครับเพิ่นเล็มครับ นี่ โอ้ยหกพันห้า หกพันห้าเท่านั้น ก็แม่นพ่อเลี้ยงเล่นครับ นี่เอาไปเอาไปเอาไปแทนเครื่องตัดหญ้าครับ ตัวนี้เอาไปแทนเครื่องตัดหญ้า ไผบ่มีหนองน้ำก็ อาบน้ำให้เพิ่นเลยครับ สีดสายยางใส่กะแล้ว ฮู้กะฮู้ พี่ พญาควายหกพันห้า ส่งใกล้ๆครับ อย่าเกินร้อยโลเด้อ อย่าเกินร้อยโลเด้อครับ กำไรหลักร้อยเด้อครับ <laughs> แบ่งปันกันไปครับ โพนดีแห้ง แม่บ่อยู่นำตั้งแต่น้อยครับ อายุจริงก็บ่ฮู้คือกันครับ เพศผู้เด้อครับนี่ครับ เพศผู้เด้อครับ เป็นลูกสมหลอดมาครับ สมเทียมมาอยู่เด้อ เป็นลูกสมเทียมมาอยู่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าลูกบักหยังก็บ่าวตึ๋งก็จำบ่ได้มังกรมังกรอิหยังนี่ล่ะ มังกรแดงหรือมังกรทองก็บ่ฮู้ นี่หกพันห้าโอ้ยเดียกมาจับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิตบเดียกให้เพิ่นก่อนครับ เดียกกับควายบ่ถือกันตัว หกพันห้าพี่น้อง เอาไป แทนเครื่องตัดหญ้าเด้อ บ่ได้เสียค่าน้ำมันตัดยากนี่บริเวณเฮียนครับ เอาตัวนี้ไปเลยเล็มหญ้าให้อย่างดี เลี้ยงง่ายๆครับ บ่มีคอกก็สามารถอยู่ได้ปล่อยไว้บริเวณเฮียนนั่นล่ะ พู้นเบิ่งเพิ่นเล็มหญ้าโอ้ย อันนี้บ่ได้เข้าคอกเด้ครับบ่าวตึงปล่อยไว้เลยอัดหัวไว้นี่ล้อมกำแพงไว้นี่อัดไว้เลย ตามอัธยาศัยเพิ่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิตบเดียกให้ เดียกกับควายคือบ่ถือกันนี่ล่ะ ใส่ล่ะใส่ล่ะไปใส่ล่ะ นี่ ยาบ่ทันได้ฉีดเด้อครับขาพยาธิบำรุงบ่ทันได้ฉีดเด้อครับ พี่น้องเอาไปก็ฉีดให้เพิ่นนี่แหละครับ น่าเลี้ยงสุดๆ เดี๋ยวเดี๋ยววัดความสูงให้เบิ่งก่อนครับ ความสูงอยู่ที่ เก้าสิบครับ เก้าสิบเซนเด้อพี่น้องเก้าสิบเซนแล้วคุณพ่อคุณแม่ พูนนะโอ้ยเอาไปเอาไปแทนเครื่องตัดหญ้าครับ หูแห้งครับ พญาควายเพศผู้ พญาควายเผือกเพศผู้ หกพันห้าหกพันห้า นิสัยดีเชื่องดีหู้ดีบ่แคะ บ่แคะบ่ดื้อ กูน่ะเขาก็เขาแก้ว โอ้เล็มหญ้าดีแห้งครับเล็มหญ้าดีแห้ง เด็กน้อยเลี้ยงก็ได้ครับซื้อไปให้ลูกให้หลาน จูงเล่น เป็นหมู่เป็นพวกอยู่นำบริเวณบ้านก็ได้ครับ บ่ไปนอนน้ำก็ได้ครับ ขุดบวกให้เพิ่นนอนก็ได้หรือว่าใส่สายยางอาบน้ำให้เพิ่นก็ได้ครับ พิกัดคอกงัวบ่าวตึงครับบ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับโอ้ยมาพ่อหญ้าบัดนี้ พูนหญ้ากองนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวน้ำมาอาบให้เพิ่น สีน้ำใส่เพิ่นก่อนครับ เอาหกพันหาครับพี่น้องครับสนใจโทรหาบ่าวตึงด่วน ปี้ อาบน้ำให้เลย สุดยอด นี่ พญาควายเผือกครับ เลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงง่ายๆ หูเป็นหูครับ หูเป็นหู หกพันหาเท่านั้น ด่วนนะครับ เด้อด่วนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม